ดูยัง 10 ส่งต่อ 10 ชุมชนออนไลน์แต่หัวใจเก่าซ่า สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมกับมหาวิทยาลัย kasem บัณฑิต และคณะ nithedศาสตร์
สร้างความทรงจำด้วยคอลลาจภาพถ่าย คอลลาจภาพถ่ายก็คือการรวบรวมภาพหลาย action ให้มาอยู่ในภาพเดียว ยังเก๋าอย่างพวกเราไปที่ไหนก็ชอบถ่ายรูปกันใช่ไหมคะ แล้วเวลาถ่ายไว้เยอะๆ ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหน เต็มมือถือไปหมด มาค่ะมา คลิปนี้จะสอนให้เก็บรวบรวมภาพถ่ายที่ประทับใจหลาย action ให้รวมอยู่ในภาพเดียว ในขั้นตอนแรกให้เรากดไปที่หน้าหลักของแอปพลิเคชัน จากนั้นกดไปที่สัญลักษณ์3ขีด และให้เลือกคำว่า Template ดูที่หัวข้อแนะนำ เลื่อนไปจนเจอคำว่า คอลลาจภาพถ่าย กดเข้าไปเลยค่ะ จะขึ้นแม่แบบให้เราเลือก เราสามารถเลือกแม่แบบที่ชอบได้เลยนะคะ แต่ระวังอย่าไปกดเลือกแม่แบบที่มีสัญลักษณ์มงกุฎสีทอง แม่แบบนี้ต้องจ่ายเงินค่ะ เมื่อเรากดเลือกได้แล้ว จะขึ้นแม่แบบที่เราเลือกไว้ หากเรายังไม่ถูกใจ เราสามารถกดไปที่คำสั่ง Design จะขึ้นแม่แบบให้เราเลือกใหม่ เราก็กดเลือกได้เลยนะคะ แม่แบบใหม่จะไปแทนที่แม่แบบอันเก่าทันที ทุกๆอย่างในแม่แบบเราสามารถปรับขนาดได้หมดเลยนะคะ ตัวอักษรก็ปรับได้เช่นกัน ให้เรากดไปที่ตัวเลขด้านบน เมื่อกดแล้วจะแสดงขนาดตัวอักษรขึ้นมา ก็ให้เรากดเลือกค่ะ หรือถ้าเรายังไม่พอใจในรูปแบบตัวอักษร อยากจะเปลี่ยนตัวอักษรเป็นรูปแบบอื่นๆ ให้กดไปที่สัญลักษณ์รูปตัวที คำสั่งนี้จะแสดงรูปแบบตัวอักษรให้เราเลือกมาใช้งานได้หลากหลายค่ะ อยากเพิ่มลูกเล่นให้ภาพมีสีสัน มีสไตล์ไม่เหมือนใคร ใช้คำสั่งองค์ประกอบ คำสั่งนี้มีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ ในคำสั่งองค์ประกอบ จะมีสติกเกอร์ กรอบรูป และลูกเล่นที่หลากหลาย ให้เราได้เลือกใช้เยอะมาก บางอันก็สามารถกดเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะปรับขนาด โดยการแตะไปที่องค์ประกอบนั้นๆ ทำการย่อขยายหรือเคลื่อนย้ายได้เช่นกันค่ะ เมื่อตกแต่งภาพจนพอใจแล้ว ให้เราทำการกดบันทึกที่ปุ่มดาวน์โหลดด้านบน รอสักครู่นะคะ แอปพลิเคชันจะดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราโดยอัตโนมัติ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็จะมีภาพรวบรวมของครอบครัว สร้างความประทับใจเพื่อส่งต่อได้แล้วค่ะ และที่เห็นนี้นะคะ ก็คือตัวอย่างของยังเก๋าที่หัดทำคอลลาจภาพถ่าย รวบรวมความประทับใจสวยๆ มาให้เราชมกันค่ะ เพื่อนๆลองหัดทำบ่อยๆนะคะ รับรองว่าใครๆก็จะต้องยกนิ้วชมว่าเยี่ยมจริงๆ
สนับสนุนโดย